กระดิ่ง เรียกความรักมาแล้วค่ะ สวัสดีโค้ชพี่ฮันมาแล้วค่ะ อ่า สี่ทุ่มนะคะ เวลาดีๆนะคะ พบกันทาง <laughs> เพจโค้ชพี่ฮัน Digital Learning นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะที่เข้ามานะคะ ในเพจแล้วมาดูกันนะคะ มาคุยกันนะคะ อ่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเอาชนะเสียงในหัวนะคะ ด้วยเสียงในใจนะ เอาชนะเสียงในหัว เอ๊ะ ในหัวมีเสียงไหมนะคะ ด้วยเสียงของหัวใจของตัวเราเองนะคะ เราจะเอาชนะมันไปยังไงนะคะ เราเอาชนะมันไปได้ยังไงนะคะ เออ เดี๋ยวแบบขออนุญาตเข้าไปแชร์นิดนึงนะคะอยากจะเอาชนะเสียงในหัวด้วยเสียงในใจนะคะ วันนี้โค้ชพี่ฮันนะคะ อยากจะมานะ ส่งต่อนะคะ ส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ วันนี้เข้าไปในคลาสนะคะ อ่า สามหกศูนย์ นะคะ Unstoppable นะคะ ไม่มีอะไรมาฉุดรั้งฉันได้ ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้นะคะ เราจะต้องไปต่อนะคะ สภาวะเศรษฐกิจนะคะ วิกฤตโควิด มันจะทำร้ายทำลาย หรือมันจะสร้างสรรค์ มันจะสร้างเรานะคะ ให้เติบโตนะคะ ไปอีกขั้นหนึ่งได้ยังไงนะ ใครมาแล้วนะคะ ช่วย อ่า <laughs> กดไลค์กดแชร์นะคะ ไปตามเพื่อนๆ มาดูหน่อยนะคะ มาเอาชนะนะคะ เสียงในหัวด้วยเสียงในใจนะคะ อืม ขออนุญาตนะคะ เวลาพิมพ์เชิญนี่ก็ต้องแบบพิมพ์แบบเป็น เป็นประโยคประโยคนะคะ เพราะว่า Facebook เขาชอบเวลาแชร์แล้วเนี่ยต้องบอกด้วยว่าให้เรียกเพื่อนมาเนี่ย คือมันมีอะไร อ่ะ เรามาบอกเขาว่าเอาชนะเสียงในหัวด้วยเสียงในใจนะคะ อ่า มาดูกันค่ะ เนี่ยเห็นไหม <laughs> อ่ะ เราก็มีแบบความนะ ความมุมานะในการพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์เชิญเพื่อนนะคะ เดี๋ยวแชร์ไปที่ Facebook นะคะ ส่วนตัว เอาชนะเสียงในหัวด้วยเสียงในใจมาดูกันค่ะ แน่ โอ้โห ตั้งใจพิมพ์มากเลย ใส่หัวใจด้วยเนาะสักสองดวงนะ เพื่อแบบ อ่ะฮะ เป็นการเชื้อเชิญว่า เฮ้ย มาดูฉัน <laughs> ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ใครมาแล้วนะ เดี๋ยว อ่า แสดงตัวนิดนึงนะคะ ใครมากันแล้วนะคะ ช่วยเช็คเสียงเช็คภาพให้ฮันหน่อยนะ ว่าภาพเสียงมันชัดดีแล้วหรือยังนะคะ อืม อ่าฮะ วันนี้ฝนตกอากาศมันจะแบบอุ่นๆ <laughs> หนาวหนาวอุ่นๆ ยังไงก็ไม่รู้นะคะ อ่า ขอให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะเป็นห่วงนะสุขภาพเราสำคัญที่สุดนะคะอ่า ใครมาแล้วสวัสดีค่ะคุณเศรษฐีร้อยล้านขอหัวใจรัวๆด้วยค่ะโหคุณเศรษฐีร้อยล้านนะคะชอบชื่อมากเลยอ่ะ นะคะเรียกเรียกเรียกยังไงอ่ะเรียกแบบคุณเศรษฐีก็แบบโหดีใจละเวลามีใครเรียกคุณเศรษฐีเนี่ยแบบ อ่ะฮะ อยากจะหันควับหันควับนะคะ <laughs> อ่าทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดว่ามาแล้วก็ช่วยตามเรียกเพื่อนด้วยนะคะวันนี้ฮันไปเข้าอบรมมานะคะแล้วฮันก็มีความรู้สึกว่าเออฮันอยากจะมาแบ่งปันเนาะฮันอยากจะมาแบ่งปัน ว่า เอ่อที่ไปอบรมมาแล้วเนี่ยมีเอ่อ speaker ท่านหนึ่ง speaker ท่านหนึ่งหรือว่าวิทยากรท่านหนึ่งเนี่ยเออฮันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ฮันชอบอ่ะ ฮันชอบ อุ้ยเดี๋ยวปิดเสียงก่อน โอเคภาพดีเสียงชัดนะคะ อ่าฮะฮันชอบในแนวคิดของเขาเนาะฮันชอบในแนวคิดของเขานะคะก็คือ เขาอะ เอ่อ คือเป็นช่องทีวีเขาชื่อว่าเจนเชียนะคะเขาเป็นช่องทีวีช่องใหญ่เลยล่ะผู้ติดตามเขาว่าเป็นล้านเลยนะคะ อ่าแบ่งปันด้วยนะ ช่องช่องเขาอะคือเขาก็ทำแบบ production อะทำแบบ ทำแบบ production อะทำ media นะคะแล้วเขาก็จะอยู่กับแบบ วงการทำ ทำสื่ออะใช่ไหมทำสื่อแล้วก็เขาก็จะเคยอยู่กับกล้องหลายๆตัวเนาะกล้องหลายๆตัวนะ คือคุณเคยเห็นเขาถ่ายทำแบบใหญ่ๆใช่ไหมเขาก็ต้องมีกล้องหลายๆตัวมีสคริปต์มีแบบมีพล็อตเรื่องมี storyboard อะไรเยอะแยะมากมายเนาะเขาก็ทำงานมีสิ่งแวดล้อมมีคนล้อมหน้าล้อมหลังเขาใช่ป่ะเออเขาก็เป็นแบบ speaker นะเขาก็มาแชร์ให้ฟังพอเขาเจอวิกฤตพอเขาเจอวิกฤตเท่านั้นแหละคุณเอ้ยนะคะเขาก็ ฉายภาพให้ไปนะคะอยู่ที่แบบโซฟาโซฟาในห้องเขาแหละนะฮะน่าจะเป็นแบบที่บ้านเขาหรือเป็นห้องพักเขานั่นแหละ ไปที่โซฟาโซฟาหนึ่งนะคะอ่าคุณเศรษฐีบอกว่าแบ่งปันด้วยนะคะเขาก็เหมือนแบบ <laughs> เขาก็ไปนอนเป็นผักอะ่ะ <laughs> คือคุณเข้าใจสภาพคนนอนเป็นผักไหมอยู่ที่โซฟานั้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับเสียงในหัวเขาก็ออกมาว่า เฮ้ย คือคือคุณคุณเคยเห็นไหมคนที่แบบเคยแบบอยู่ใน production ที่ยิ่งใหญ่อะแล้ววันหนึ่งนะเจอวิกฤตแบบนี้มันก็ออกไปทำงานที่เป็น production ใหญ่ๆแบบนั้นไม่ได้นะคะเขาก็เล่าให้เขาเขาก็เล่าให้ให้แรงบันดาลใจพวกเราอะนะว่า ตัวเขาอะขนาดเขามีคนติดตามเขาอะแบบเป็นล้านล้านอะอ่ะฮะเป็นหลักล้านอะ แต่เขาก็แบบเขาก็มีอาการที่แบบมุมที่เขาแบบ ไม่โอเคอะเออมุมที่เขาเศร้าอะ มุมที่เขา มุมมุมที่เขาจิตตกอะ่ะเออว่าเขาจะไปต่อยังไงวะเฮ้ยมันต้องมีกล้องหลายๆตัวมันต้องมีแบบ production ดีๆมันต้องมีทีมมันต้องมีทีมทำมันต้อง professional เว้ยมันต้องแบบ เออคือมันต้องมีความ perfectionist อ่ะคนที่แบบติด perfect อ่ะเออแล้วพอมาเจอวิกฤตเขาก็ต้องอยู่ที่ห้องนะคะก็ต้องทำงานที่บ้านอย่างเงี้ยพอเราต้องทำงานที่ห้องทำงานที่บ้านนะคะเขาจะต้องทำยังไงอ่ะอ่ะฮะคนทุกคนตอนนี้คือมีสมาร์ทโฟนนะคะแค่คุณมีสมาร์ทโฟนกับอินเทอร์เน็ตอ่ะนะคะ เขานะคะ ก็ฮึดขึ้นมาต่อสู้กับเสียงในหัวของตัวเองนะเสียงในหัวของตัวเองอ่ะบอกว่าเฮ้ย นะถ้ายกตัวอย่างเราเราเนี่ยก็คือเสียงในหัวทำไมเราไม่ออกมาทำออนไลน์วะเพราะว่าออนไลน์มันมันมันเป็นแบบช่องทางที่ทำ leverage ได้เป็นช่องทางที่แบบมันสามารถที่จะทำพลังทวีคูณได้นะคะเพราะว่าคนอ่ะมันอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เยอะนะคะคนมันใช้ Facebook กันเยอะคนมันใช้โซเชียลมีเดียนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไร Pinterest Twitter นะคะ TikTok ตอนนี้ก็มาแรงมากนะคะเอ่อ Instagram นะคะ เอ่อ YouTube นะคะทุกสื่อโซเชียลนะคะทุกสื่อโซเชียลนะคะหรือแม้กระทั่ง LinkedIn นะคะถ้าคุณทำ บี ทู บี อยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณอยากจะเข้าถึงคนให้ได้เยอะๆนะ ก็แล้วก็ใช้แบบ leverage นะคะด้วยการแบบสร้างพลังทวีคูณนะคุณต้องเลือกเอาธุรกิจของคุณขึ้นมาบนออนไลน์เว้ยนะคะในวิกฤตแบบนี้คนน่ะ user ที่ใช้อ่ะ Facebook คนที่อยู่หน้าจอ Facebook อ่ะเยอะแยะมากมายนะคะเยอะแยะมากมาย คุณแค่ออกมานะคะคุณแค่ออกมา branding ตัวเองนะคุณแค่ออกมา branding ตัวเองนะคะยังไม่พูดถึงสินค้าที่คุณมีนะแต่คุณต้องเอาตัวเองออกมาสร้างแบรนด์นะคุณต้องเอาแบบตัวเองออกมาสร้างแบรนด์เว้ยนะคะถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวเองออกมาสร้างแบรนด์แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนจำหน้าคุณได้นะคนจำหน้าคุณได้อ่าคนเขาก็จะมองเฮ้ยเนี่ยไงโค้ชพี่ฮันเฮ้ยเนี่ยไงโค้ชพี่ฮันเฮ้ยนี่ไงเออเจนเชียร์เฮ้ยนี่ไงเจนเชียร์ใช่ป่ะ เออพอแบบเราอ่ะมีแรงบันดาลใจอ่ะนะคะเราแบบอยากจะให้เราอยากจะส่งต่อคุณค่าให้กับผู้คนอ่ะเราอยากจะให้เราอยากจะแบ่งปันอ่ะมันคือ passion ของเราเว้ยมันคือพลังงานข้างในมันคือการถ่ายทอดอ่ะจากอีกคนนึงสู่อีกคนนึงนะคะ คือถ้าเกิดว่าเรามองว่าเฮ้ยเราไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีว่ะเฮ้ยเราไม่เก่งเรื่องแบบโซเชียลมีเดียว่ะเฮ้ยเราไม่เก่งเราไม่มีความรู้ด้านนั้นด้านนี้อ่ะคือแบบเราไม่มีกล้องดีๆเราไม่มี อุปกรณ์ที่จะมานั่งทำออนไลน์นะคะคุณคิดไปต่างๆนานานะคะ แล้วก็เกิดความกลัวนะแล้วก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาอยู่บนแพลตฟอร์มนี้แล้วนะคะ อ่า ตอนนี้นะฮันอยากจะแบบอยากจะบอกนะให้ทุกคนนะคะมองว่าซึ่งฮันอ่ะมันมันมันกระทบใจฮันมากมันแบบเขาเรียกว่ามันส่งผลกระทบทางใจกับฮันมากเลยนะจากที่ฮันดูไลฟ์นะคะ จากที่ฮันนั่งฟัง speaker ท่านเนี้ยมาแล้วมันแบบกระทบใจมากๆเลยมันรู้สึกว่า เฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณน่ะมีสิ่งที่คุณอยากจะแบบบอกต่อส่งต่อแล้วก็อยากจะสร้างประโยชน์นะคะให้กับคนอีกคนนึงอ่ะแค่คนคนเดียวอ่ะคุณออกมาพูดให้คนคนนึงอ่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าคุณออกมาส่งต่อ passion อ่ะหรือว่าแบบแรงปรารถนาสิ่งที่คุณอยากทำวิสัยทัศน์ที่คุณมีอ่ะเออคุณข้างหน้าวันข้างหน้าคุณอยากจะทำอะไรคุณอยากจะแบ่งปันประสบการณ์คุณแบบไหนอ่ะคุณก้าวข้ามความกลัวคุณทำความสำเร็จอ่ะออกมาตั้งเยอะแยะมากมายคุณใช้เทคนิคอะไรเพื่อคนที่แบบ คนที่แบบมีปัญหาคล้ายๆกับคุณอ่ะเขาจะได้แบบรับรู้นะคะแล้วเอาไปใช้นะฮันพูดไปก็อินนะคะเออคือมีความรู้สึกว่าเขาอะมีเสียงในหัวเยอะแยะมากมายเลยนะกลับมาที่กลับมาที่เจนนะคะกลับมาที่เจนเขาก็มีแบบเสียงในหัวเยอะแยะมากมายเลยตุ้ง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 มาเออ แล้วเขาก็ฮึดมาด้วยความที่อยากจะมี passion นะคะอยากจะแบบแบ่งปันนะคะอยากจะแบ่งปันประสบการณ์นะคะในด้านของความเป็นตัวเองนะคะอยากจะแบบออกมาแบ่งปันให้คนความรู้ให้คุณค่านะคะะกับผู้คนนะคะเขาก็ตัดสินใจค่ะหยิบกล้องนะคะสมาร์ทโฟนของเขาขึ้นมาที่สามารถทำ Facebook Live ได้นะคะเขาก็ออกมาทำนะคะ เขาทำหนึ่งวันนะคะเขาต้องคิดแล้วว่าพรุ่งนี้เขาจะออกมาสร้างคุณค่านะคะอะไรให้กับผู้คนเขาก็ออกมาทำเขาทำต่อเนื่องต่อเนื่องแบบนั้นนะคะห้าสิบกว่าวันนะคะแล้ววันนี้เขาก็ยังไม่หยุดทำแล้ววันนี้เขาก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนในคลาสนะคะให้ลุกขึ้นมากระตุ้นตัวเองออกมาค่ะออกมาทำอะไรบางอย่างไม่ใช่นอนเป็นผักอยู่บนโซฟาไม่ใช่แบบหมดหวังสิ้นหวังอะค่ะอ่ะแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนะคะการที่ตัดสินใจที่ไม่ทำอะไรเลยมันก็คือคุณยังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอาสิ่งที่รักคุณเอาสิ่งที่คุณอยากจะพูดคุณเอาสิ่งที่คุณมีความรู้นะคะอย่างน้อยนะคะคุณก็ได้ออกมาสร้างแบรนด์อย่างน้อยคุณก็ได้ออกมาส่งต่อคุณค่าให้แก่ผู้คนอย่างน้อยคุณก็ทำให้คนตรงหน้าของคุณน่ะ มีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้เขาอ่ะได้เอาความรู้อ่ะเล็กๆน้อยๆของคุณนี่แหละเกร็ดความรู้แรงบันดาลใจที่คุณมีอยู่เนี่ยคุณก้าวข้ามวิกฤตแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะคะให้คุณเอาเทคนิคออกมาให้คุณทำสิ่งนี้ออกมาแล้วคุณจะมีความหวังค่ะคุณจะมีความสุขเวลาที่คุณได้ให้ใครสักคนน่ะเวลาที่คุณได้แบบบอกต่อบอกบอกเรื่องราวบอกถึงความแรงปรารถนาของตัวเองนะคะแล้วก็หมกมุ่นหมกมุ่นหมกมุ่นกับมันที่อยากจะทำมันอยากจะทำมันอย่างจริงจังอยากจะช่วยใครสักคนแก้ปัญหาอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้ใครสักคนนะคะ การที่คุณมีแรงบันดาลใจอ่ะคุณก็ มันอยู่ข้างในใจคุณอยู่แล้วนะคะแต่คุณสามารถที่จะแบบสื่อสารนะคะสร้างแรงบันดาลใจอ่ะให้กระทบใจอีกคนใครอีกคนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะส่งต่อเพื่อที่จะส่งต่อและสร้างแรงบันดาลใจไปรุ่นต่อรุ่นนะคะถ้าเกิดว่าเสียงของฮันนะคะไปกระทบนะคะหรือว่า เกิดแรงสั่นสะเทือนนะคะในหัวใจใครนะคะก็ขอให้ออกมาค่ะขอให้ออกมาคุณอย่าเก็บตัวไว้คนเดียวอยู่ในห้องนะคะคุณอย่าเก็บตัวไว้คนเดียวโดยที่คุณไม่หาเพื่อนไม่หา network เลยนะคะคุณต้องออกมานะคะคุณออกมาแบบนี้คุณรู้สึกว่าคุณได้ส่งแรงบันดาลใจคุณรู้สึกคุณได้ทำอะไรเพื่อผู้คนนะคะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็ได้เป็นการบอกต่อเป็นการให้นะคะการให้จากหัวใจของคุณการให้จากคนคนหนึ่งนะคะสู่คนอีกคนหนึ่ง อิ่มใจ <laughs> น้ำตาไหล <laughs> คุณแม่นางฟ้า <laughs> สวัสดีค่ะเออมันสะเทือนใจคือมันฟังแล้วฮันรู้สึกแบบ ใช่ถ้าเกิดว่าเราเจอวิกฤตอะ แล้วเราไปหมกตัวหรือว่า เฮ้ยไปนั่งท้อแท้ไปนั่งสงสัยตัวเองว่ากูจะทำได้ไหมวะ เออคนเขาก็ทำมาแล้วเขาก็จะประสบความสำเร็จไหมวะหรือว่าคือสงสัยอะแล้วกูทำได้เหรอวะ แล้วตัวฉันอะทำได้เหรอเออฮันก็เคยมีคำถามแบบนี้กับตัวเองว่าคนอย่างฉันมันจะทำเรื่องแบบนี้ได้เหรอวะ คนอย่างฉันอะมันจะทำให้แบบ คนมันเปลี่ยนแปลงเหรอวะ คนอย่างเราอะจะมีแบบ เฮ้ยแรงบันดาลใจไปให้กับใครอีกคนนึงหรออะไรอย่างเงี้ยโอ้โห <laughs> สั่นสะเทือน <laughs> โอ้อิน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  ใช่ไหม สุดยอดมากๆนะคะ เออฮันฮันมองอะว่าแบบ เฮ้ยลุกขึ้นมาเหอะลุกขึ้นมาทำนะคะ ลุกขึ้นมาทำอย่างน้อยอะคุณก็ได้ส่งต่อคุณค่าให้ใครอีกคนหนึ่งนะคะไม่ต้องติด perfect หรอกคุณไม่ต้องมีกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรูๆ Nikon Canon อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแบรนด์ดีๆอ่ะฮะคุณแค่แบบมีโทรศัพท์มือถือตอนเนี้ยเออแล้วคุณก็ออกมาทำเว้ย เออ <laughs> เออโค้ชพี่ฮันเก่งพลังงานสูงมีความรักนำทางใช่ค่ะฮะ คือมันมันมันฟัง speaker ท่านเนี้ยแล้วฮันรู้สึกว่าฮันสั่นสะเทือนมาถึงที่แบบตัวเราถ้าเราบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้หรอกแล้วเราก็ดูถูกตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำแล้วฉันจะประสบความสำเร็จหรอวะหรือว่าฉันทำแล้วมันมันจะส่งต่อคุณค่าได้จริงหรอนะคะ แต่ฮันก็แบบลุกขึ้นออกมาทำนะคะ โดยที่เราคิดอย่างเดียวเลยว่านะคะเราจะเป็นมากกว่าทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เราจะส่งความรักเราจะส่งต่อคุณค่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งให้ได้เราจะเอาความรู้ที่เรามีทั้งหมดให้เขาและให้เขาไปเดินต่อนะคะได้อย่างยอดเยี่ยมและมั่นคงนะคะ การที่มีลูกศิษย์และสร้างลูกศิษย์ให้เติบโตให้เขาเก่งกว่าเราให้เขาไปต่อยอดให้เขาไปมีลูกศิษย์ต่อเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ฮันตัดสินใจทำและฮันก็ทำคอร์สออนไลน์ออกมาสอนนะคะคนที่แบบมือใหม่ที่ไม่เคยทำแบบ ออนไลน์มาก่อนเลยนะคะให้มาทำแบบเปิดธุรกิจนะคะบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะฮันมีความเชื่ออย่างยิ่งว่านะคะคนอย่างฮันน่ะที่เคยมองดูถูกตัวเองว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกเฮ้ยมันแบบมันต้องแบบเป็นคนที่แบบสวยเวอร์วังเฮ้ยมันเป็นต้องเป็นคนที่แบบ อ๋อพูดดีมันต้องเป็นคนที่แบบมีอุปกรณ์พร้อมแต่มันไม่ใช่เลยนะคะมันไม่ใช่เลยนะคะมัน มันแค่เพียงคุณมีความตั้งใจนะคะคุณอยากจะออกมาสร้างคอนเทนต์ดีๆนะคะคุณอยากจะออกมาส่งต่อคุณค่าซึ่งมันทำให้ชีวิตนะคะของคนที่ออกมาทำแบบนี้มันมีความหมายเพิ่มมากขึ้นนะคะมันมีความหมายเพิ่มมากขึ้นและ พลังงานของเราอะค่ะก็ถูกส่งต่อนะคะถ้าเกิดว่าเราเป็นคลื่นเดียวกันนะคะ ให้พิมพ์ข้างล่างมาว่าสนใจนะแล้วฮันจะทักไปนะคะให้พิมพ์ข้างล่างมาว่าสนใจนะคะแล้วฮันจะทักไปคุยกับคุณนะ ฮันรู้สึกว่านะคะฮันมีความสุขแล้วล่ะนะคะที่ฮันได้แบ่งปันนะคะมีอะไรให้ฮันช่วยหรือให้ฮันได้แนะนำนะคะอ่าในแบบของฮันอะที่ฮันทำนะคะ จากประสบการณ์ของฮันที่ฮันทำจริงๆนะคะ ฮันเริ่มทำแล้วก็เริ่มมีรายได้นะคะบนช่องทางแพลตฟอร์มของออนไลน์ซึ่งช่องทางของออนไลน์อ่ะอ่ะฮะยิ่งแบบคุณมี connection ยิ่งคุณแบบ มีเพื่อนนะคะมันก็จะทำให้คุณเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบเราออกมาสร้างคุณค่าเราส่งต่อนะคะไม่จำเป็นจะต้องติด perfect ไม่จำเป็นที่แบบคุณจะต้องพร้อมไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีความรู้ด้านนี้มาก่อนขอแค่คุณมีใจที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จค่ะขอแค่คุณมีใจที่คุณอยากจะส่งต่อคุณค่าดีๆแก่สังคมค่ะขอแค่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใครสักคนนะคะ คุณนะคะคุณเท่านั้นแหละนะคะที่ จะออกมามีพลังนะคะแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมค่ะมันสดชื่นมากๆนะคะเวลาที่ได้ทำสิ่งดีๆนะคะส่งต่อแบบนี้นะคะมันสุขที่ใจอิ่มที่ใจนะคะแล้วก็นะ โอ้ยอ่ะฮะ วันนี้เป็นเป็นไลฟ์ที่แบบพอพูดแล้วแบบน้ำตาแตกได้ยังไงเนี่ย <laughs> นะคะก็อ่ะส่งต่อนะคุณค่านะคะจากคนคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งนะคะอ่าเจนเชียเนี่ยวันนี้พูดแบบได้แบบกระแทกใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราทำได้แหละนะคะขอให้เราออกมาทำแล้วก็สม่ำเสมอนะคะกับสิ่งที่เราทำนะ ใช่นะคะใช้ความรักนำทางค่ะ แล้วก็คุณสามารถประสบความสำเร็จนะคะ บนสิ่งนี้ได้แน่นอนนะคะ ใครสนใจติดต่อนะ เขียนว่าสนใจนะ เดี๋ยวฮันจะทักคุณไปนะ วันนี้สั้นๆนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ จาก speaker ในคลาสนะคะที่ที่แบบส่งพลังงานแบบโอ้โห <laughs> เขาอยู่ต่างประเทศเนาะแล้วมันมันสั่นสะเทือนมาถึงคนที่ประเทศไทยนะ love love speaker ท่านนี้มากนะคะ เขาชื่อว่าเจนเชียนะคะ วันนี้สั้นๆนะคะโค้ชพี่ฮันก็อยากจะส่งต่อนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนก้าวข้ามวิกฤตนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนก้าวข้าม และอยากจะให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในการที่ออกมาสร้างคุณค่า แบ่งปันแบ่งปันสิ่งดีๆต่อสังคมนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่อุ๋ย โอ้ ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ มามาทันพอดีเลย ดีใจมากๆนะคะ ดีใจมากๆนะคะ คือฮันจะบอกว่า ฮันรักทุกคน แล้วสิ่งที่ฮันทำคือฮันตั้งใจที่อยากจะออกมาสร้างคุณค่าละแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับสังคมแล้วก็ให้ความสุขกับทุกๆคนนะคะอ่าถ้าใครแบบอยากจะให้ฮันช่วยนะคะ ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะคะฮันก็ยินดีที่จะแบ่งปันแล้วก็แนะนำนะคะ เทคนิคดีๆนะคะ ที่ฮันทำมาแล้วแล้วฮันก็รู้สึกว่ามันเติบโตเร็วอย่างก้าวกระโดดนะคะ อยากจะให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วก็ออกมาจาก comfort zone นะคะ สู้ค่ะ แล้วก็ก้าวข้ามวิกฤตพวกนี้ไปให้ได้นะคะ เพราะคุณคืออัจฉริยะและประสบความสำเร็จได้ในแบบของคุณค่ะโค้ชพี่ฮันลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะไลฟ์หน้านะคะอ่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพบกันนะคะ เดี๋ยวจะนัดที่หน้าเพจนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ